มา ตลาด ไนท์มาร์เก็ตของพัทยา ริมชายหาด มาดูกันมีอะไรบ้างคะ ตลาดใหญ่ไนท์มาร์เก็ต
Одного из пропавших своих
คนต่างชาติชาวต่างชาติเยอะ
Нет,
อยากกินเจียวฮ้อนไหมอ้อ สั่งเลยเดี๋ยวโอนเอา
กินอะไรก็ได้
อยากปากกระเป๋า
มาดูดิเอาแบบ
เอาเลย
หมูหรือเนื้ออูโรนโดนคนแล้วเดิน น่ากินหมู มีทะเลรวมก็มี แต่น้อยไม่กินทะเล
เซตหมูดิเซตเนื้อหมูอ่ะ เนื้อบวกหมู
เนื้อบวกหมู ไซส์ L ไปเลย
ไซส์ L
เนื้อบวกหมูไซส์ L แจ่วฮอน น้ำซุปทานเผ็ดไหมคะ ไม่เผ็ดเนาะค่ะ
น้องโอนก่อนก็ได้เด้อ
ค่ะนั่ง 299
วันนี้สั่งแจ่วฮ้อนเซตเนื้อ บวกหมูใช้ M 219ไซส์ L 299มาแล้วค่อยดูกันว่าจะเป็นยังไง ขณะที่รอแจ่วฮ้อนก็จะพาเดินไป ริม ชายหาดว่าจะเป็นยังไงบรรยากาศมาชมกันค่ะ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์ ร้านบางร้านก็ ปิดไป ห้องน้ำสะอาด10 บาท เดินมาถึงถนนหน้าชายหาดนะคะ นี่มีร้าน ตามชายหาดก็จะมี คนมานั่งเล่น ลมเย็นๆวันนี้อากาศพอดี ชายหาดพัทยายามค่ำคืน มีแม่ค้ามาให้บริการเสื่อ คนไม่เยอะ เสื่อผ้าใบ จากที่เคยมาแต่ก่อนเยอะกว่านี้ อันนี้ก็คนก็น้อยลง นี่ สนใจ เซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน ซบเซาลงเยอะ คนน้อย หนึ่งอาจจะเกี่ยวกับเศรษฐกิจ สองชาวต่างชาติมา ประเทศไทยน้อยลงนะคะ ใครอยากกระตุ้นเศรษฐกิจก็มานะคะ มาเที่ยวพัทยากัน บะหมี่ซี่โครงชามละ150 บาท
เข้าใจไหมคนใส่บาตรกับคนหุงข้าวไม่เหมือนกัน คนใส่ก็คือรอเวลาใส่คนทำก็ทำเขารู้เวลา
โคโคนัทมะพร้าว สวนพญาชัยขาย25 บาทอยู่นี่80 บาทค่ะ มะพร้าว80 บาทค่ะ80ทุกเจ้าเลย ส่วนเสื้อผ้าไม่แพง แว่นสายตายาวขายยังไงคะ ไม่ราคาเท่าไหร่ ไม่ได้ถือกระเป๋า <laughs> กระเป๋าอยู่ตรงนู้นแบบไหนคะรุ่นไหนพวกนี้ใช่ไหม
มี50 100 150 175 200 200 250
พวกนี้เท่าไหร่ขาพวกนี้
พวกนี้ลบ เป็นลบค่ะ100เดียวเหมือนกัน
ไม่
แฟชั่นก็100เดียว
ชอบขาแบบนี้สวยดี
อ๋อชอบค่ะแบบนี้พี่ใส่แบบไหนอะคะ
มี สายตายาวนะ
ยาว
250มีไหมถ้าขาแบบ
250ของยังไม่มาเลยเหลืออันเดียวสุดท้าย
275มีไหม
275ไม่มี มี250แล้วก็3ขึ้นเลย275มันคนใช้แล้ว
สวยขาแบบนี้สวยดี
ใช่
อันนี้เท่าไหร่
ลบ50ค่ะ
สวยดี ล็อกกลางค่อนข้างจะมืดหน่อย
หนูเขาถามมาแม่อยู่ไส แม่มาเรียนหอพัทยา
ไฟ ดับพัทยาเลยมืดหน่อยตลาดเลยมืดหน่อยวันนี้ นี่แจ่วฮ้อน น้ำใสไปไหน น้องน้องเดินไปกดตังค์ไปเผื่ออยากกินซื้ออะไร สบายสบาย
เหลือแค่สามขวดอ่ะ
ซื้อ ไม่ซื้ออะไรเหรอ
แค่สามขวด
ทานด้วยกันก็ได้
เอากินนี้ก็เสร็จ
ตลาดมันมืดเพราะไฟมันดับ
ทำไมได้สามเขาหมดเหรอ
ตลาดมืดๆหน่อยเพราะไฟดับไปช่วงกลางคนตัวเล็กมาเที่ยวตลาดใหญ่มาร์เก็ตใช่ไหมตลาดนี้ใหญ่มาร์เก็ตนะ คนชายหาด
ก็เราเคยมานี่
เคยมาสองครั้งแล้ว
วัดเท่าไหร่
แสดงว่าอีกทางเมื่อตอนกลางวันเราก็ขี่ผ่านอยู่หาดไอ้จอมเทียนในมาร์เก็ต
เอาเงินยังเหลือ
จอมเทียนไปทางนี้อีก
ขี่ไปนู่นอีกไปทางนู้นอีกเข้าไปลึกอีก2 โล
แม่เดินไปดูถ่าย
Обязательно, обязательно, чтобы рыжий цвет волос. Обязательно, обязательно, чтобы рыжий цвет волос. Рыжая, рыжая, на свете всех милей.
ต้องไปพักผ่อน
บรรยากาศอากาศเย็นๆ กับแจ่วฮ้อนพัทยา
แจ่วฮ้อนหม้อไฟ
แจ่วฮ้อนหม้อดิน มีความรู้สึกว่าได้เยอะ เยอะกว่าทางขอนแก่น
จิ้มเบาๆครับมันล้มหนูก็ชุดละ300นะคะ
ก็ขอนแก่นก็300เหมือนกันแต่ได้น้อยกว่านี้
เยอะไหมแบม
เยอะ
เยอะไหม
ถือว่าเยอะ
อันนี้ขายให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพัทยา ในราคานักท่องเที่ยวต่างชาติ แต่คุณแม่บอกว่าได้เยอะเท่ากับราคาคนไทย
299 บาท ถูกอยู่ ราคาขายอยู่ขอนแก่นก็ประมาณนี้
แม่ต้องพูดแบบว่า แอปสักหน่อยนะคะ
แอป
ดูหน้าตาลูก
เจียวฮอน
เจียวฮ้อนพัทยาจ้า
ลูกฝรั่งอ่ะ เก่ง
เจียวฮ้อนอร่อยอร่อย
ดูหน้าตาลูกฝรั่งอ่ะ มีแต่ลูกฝรั่งทั้งหมดเลย
ลูกฝรั่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งอ่ะเป็นลูกครึ่ง
พูดได้ส่วนมากถามแล้วว่าพูดได้กี่ภาษาพูดได้3ภาษาไทยอังกฤษและก็ฝรั่งเศส เพราะนักเรียนที่มาเนี่ยก็คือเพื่อนลูก เมียฝรั่งที่มาก็คือรู้จักเป็นแม่ของลูกที่มารู้จักกันไปส่งลูกโรงเรียนฝรั่งเศสที่พัทยา
หมูเอาน้อยเอาลงได้ยัง
ได้มันร้อนแล้ว น้ำเขาต้ม
ถ้าเนื้อค่อยจุ่มเอานะเพราะลงมันจะเหนียวแต่หมูเอาลงได้เลยมันไม่เหนียว
สวัสดีค่ะมาทาน แจ่วฮ้อนพัทยาค่ะพูดอย่างนี้ใช่ไหมเสียง2เสียง3 เสียง4 เสียง5
ไม่เผ็ดเลย
ก็ขอพริกเขาเพราะว่าน้อยบอกน้ำซุปเอาไม่เผ็ดเพราะเด็กน้อยจะกิน
ก็จิ้มเมาจิ้มเมา
น้ำจิ้มลองไปขอพริกเพิ่มสิ เขาเอามาให้น้ำใสยังอะไรล่ะ
เอามาแล้ว พ่อก็ไปขอพริกอาทิตย์เป็นเผ็ดเพิ่มไป เอาถ้วยเจ้าของนะไปเอาถ้วยน้ำจิ้มนะไป
ไม่เป็นอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเสียรสชาติ
เนี่ยพ่อจะจุ่ม อันนี้ช้อนซดน้ำ
เอาใส่ตะแกรงก็ได้ถ้าเนื้อ มันไม่ค่อยเดือด
อืม
ใส่ตะแกรงรอไว้เลย
มันไม่ทันใจ
รอ ที่จริงน่าเทน้ำไข่ลง
ใช่ มันอร่อยนะไข่อะ
อืม
เทไหม
เท
มันจะได้น้ำซุปเข้มข้น
เทหมดถาดเลย
ไม่มันเนื้อมันจะเหนียวนะ หรือว่าจะเอาลงเลยเอาลงเลยก็ได้เพราะ
ไม่เป็นไรลงเลย
ลง
พ่อ
ว่า
ไปหมด
จะจุ่มไหมอ่ะ
ทีดีก็กิน
ถ้าไม่อิ่มก็สั่งมา
ลงไปหมดเลย
เออ
อีกเท่านั้นน่ะ
เขาก็กินทีเดียวเหมือนกัน
เอาไปที่กิน อะไรทำอะไรดูทำอะไร ดูดู
น้อง มีใครอยากได้ข้าวเจ้าไหมอยากใครได้ข้าวเหนียวไหมมีขายนะแม่เดินไปซื้อให้
ดู
นะครับก็ต้องขออภัยนะครับนะฮะตอนนี้เรื่องระบบไฟนะครับกลับมาสู่ ภาวะปกตินะครับนะฮะ ตอนนี้ก็สามารถนะครับเข้ามา รับประทานอาหารที่ตลาด กันได้เลยนะครับนะฮะตอนนี้เราเปิดระบบพร้อมกันทุกส่วนแล้วนะครับ วันนี้มีน้องจากราเมงนะครับมาจัดรายการนะครับ ก็สามารถมา
เนี่ยไอ้ที่อยากไป
กินฟรีได้น้องเขา
อมก๋อย
พูดออกมา
ราเมง
แล้วใส่โตไปกับอาน้อยไหม
มาแจกฟรีนะครับ
ไปอมก๋อยเชียงใหม่
อยู่จังหวัดอะไร
แต่เป็นเดินป่า
ราเมงมาแจกฟรี
ขึ้นเขา
อร่อย
หอยเนี่ยนะ
เดินอย่างเดียว
น้อยไปรับราเมง
เดินตามเนินเนี่ย
น้อย
สันเขาขึ้น
น้อยไปรับราเมงไหมเขามาแจกราเมงฟรี
ราเมงคืออะไร
ย่าไปรับเล
อยู่ตรงไหนวะ
ย
เดี๋ยวไปรับก่อน
เดี๋ยวจะได้ราเมง
ย่าก็ไปกดตังค์ได้เลยดิ
กดไม่ได้ไม่รู้ร้านอยู่ตรงนั้น พรุ่งนี้ค่อยกด ตามเสียงไปรับราเมง
อย่าลืมนะครับหลังรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับนำขยะนะครับ ที่ตัวเองรับประทานอาหารนะครับมาทิ้งลงถังขยะนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับนะครับผู้ที่ต้องการค้าขายนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อจองล็อกกันได้นะครับที่กองอำนวยการเลยนะครับ
สี่ห่อร้อย ลองชิมดู
ใช่ค่ะ ลองชิมดู
ค่ะขอบคุณค่ะ ราเมงฟรีลองชิมดู ราเมงราเมงราเมง ได้ใหญ่ทานหมดไหมเนี่ย ชามใหญ่ใหญ่น้ำใสใหญ่มาก
ยังไงจะกินหมด
เนี่ยราเมง
กิน
ราเมงราเมง
ทานไม่หมดแน่เลย ราเมง
ใหญ่จัง
ใหญ่จังทานไม่หมด
คำเดียว
เป็นยังไงราเมง
ถ้าอร่อยเขามีขาย4 ห่อ 100สนใจซื้อไหม อร่อยไหม
โอ้ยยังไม่จบ
ราเมง น้องเดินไปเอาได้ราเมง
บอกว่า
<laughs> อร่อยอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้ ไฟมาแล้ว ไฟฟ้ามาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่เป็ด
ขนาดเสียดายเราไปภูลมโลหมู่บ้านมันมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเลยนะในหมู่บ้านที่ผ่าน แต่ไม่มีเวลา
นี่ค่ะ
หมู่บ้าน
หมู่บ้านที่เราผ่าน ทางผ่าน
ที่รถถอยหลัง
ที่ไม่ที่ข้ามสะพานไปอ่ะหมู่บ้านนั้นอ่ะ มันมีจุดแบบถ่ายรูปในหมู่บ้านเยอะ ถ่ายแล้วมันก็จะเหมือนหมู่บ้านในญี่ปุ่นเลย
ไป สิ่งที่เราสั่ง แจ่วฮ้อนหมูเนื้อถาดนี้299น้ำจิ้มให้ด้วย
299
คิดว่าน่าจะไม่อิ่ม รอดูก่อน
ไม่อิ่มก็สอง
อาจจะได้สั่ง2ชุด คนนั้นกินอะไรนะคนตัวเล็กอ่ะ
ดื่มนมแล้ว
ไฟตลาดมืดเลยเขากำลังซ่อมมันเลยดูไม่สดใส พอทานเสร็จก็มาขึ้นรถแม่ค้าวิ่งกระหืดกระหอบมาว่าเรายังไม่จ่ายตังค์ก็เลยโชว์สลิปให้ดูว่าโอนแล้วจ้าแม่ค้าขอโทษขอโพยเป็นการใหญ่นี่การลืมให้อภัยกันจ้า